ผลของการ ทำบาป หรือทำบุญก็แล้วแต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้น ผลของบาปนั้น ย่อมนำพา เราไปสู่อบายภูมิ ส่วนผลของบุญนั้น ย่อมนำพาใจเรา อย่างน้อย ก็ไปเกิดสวรรค์ ขอให้เราจงพิจารณาว่า เราได้เกิดเป็นคน เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เราไปมองสัตว์เดรัจฉาน ที่มันนั้น บางครั้งแม้แต่ที่อยู่ก็ไม่มี ยารักษาโรคก็ไม่มี อาหารดีๆก็ไม่มี และอีกหลายๆอย่าง ที่มนุษย์นั้นมี แต่สัตว์เดรัจฉานไม่มี ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม น้อมนำ เอาบุญ มาใส่ไว้ในจิตใจของพวกเราให้มากๆ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อถึงเวลา ที่จิตเรานั้น ออกจากร่างนี้ไป บุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย ที่เราสร้างเราก่อเอาไว้ ในโลก ของมนุษย์นี้ ย่อมนำพา พวกเราไปสู่แดนสุขาวดี คือแดนแห่งความสุข เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงพยายาม บางครั้งบางคราวนั้น เราไม่รู้เลยว่า เราเป็นคนมีศีลแล้ว คำว่าคนมีศีลเกิดขึ้น บางครั้งเราไม่รู้ตัว อย่างเช่นเรานั่งทำงาน หรือว่าเรานั่งเฉยๆ ในขณะนั้น ถ้ากายของเราไม่ประพฤติชั่ว วาจา เราไม่ประพฤติชั่ว ใจของเรา ไม่ประพฤติชั่ว ได้ชื่อว่า เป็นการสำรวมระวัง กายวาจาใจให้เป็นปกติ นี่แหละศีลเกิดขึ้นกับเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เราจึงไม่รู้ว่า ศีลนั้นจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน แต่ถ้าเรานั้น มีสติสัมปชัญญะ อยู่ตลอดเวลา รู้ว่ากายไม่ประพฤติชั่ว วาจาไม่ประพฤติชั่ว ใจไม่ประพฤติชั่ว มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นับว่า พวกเราทุกคนนั้น กำลังฝึกให้ตัวเองมีศีล แต่การที่พวกเรา ฝึกให้ตัวเองมีศีลนั้น เราต้องมีสติ และสัมปชัญญะด้วย เพื่อความรู้ตัวทั่วพร้อม ถึงความเป็นปกติ ของกายวาจาใจ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราหมั่นประพฤติปฏิบัติ ยินดี ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ยินดีให้กับสัตว์เดรัจฉาน มีจิตเมตตาสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราหมั่นทำอย่างนี้ เราจะมีความเมตตาอยู่ในใจตลอดเวลา เพราะหนึ่งถ้าเราสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ และสงเคราะห์สัตว์เดรัจฉาน ได้ชื่อว่าเราเป็นผู้ให้ ผู้ให้ย่อมอยู่เหนือผู้รับเสมอ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราให้ก็แสดงว่า เราอยู่เหนือผู้รับ